พามารับชมรถเกรดเดอร์ตัวแรงพี่น้องตัวนี้ อดีตเคยแรงครับนี่ โอ้ ป๋าแกจัดสุดจัดโหดจริงๆครับ โอ้ไม่กลัวจมเลยนะ โอ้แรงจัดครับแรงมากนะคันนี้สุดจัดสุดเก๋า คนขับอย่างเก๋าครับ โอ้ ทั้งกองทัพรถแมคโครกองทัพรถเกรดเดอร์รถบดพี่น้อง กองกัดอาญะอยู่นี่เลย ตอนนี้ฝนก็เริ่มรินรินแล้วนะพี่น้อง โอ้ทีมงานนี้ใจสู้มากนะ เจอฝนไม่หวั่นเลยนะ โอ้แรงดีป๋าแรงดี <laughs> มา นี่ครับ โอ้เก๋าขนาดคนขับรุ่นเก๋านะนี่ โอ้ระวังจมนะป๋าระวังจมนะ โอ้โห เอา นี่ครับมิกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวให้แดดออกก็จะแห้งพี่น้องนี่ ค่อยบดครับ เกรดบดอัดพี่น้องตามสเต็ปครับ คันนี้ลูกพี่ขับเองเลยนะคันนี้นี่